สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้พี่น้องหูจักนะครับ
ครับผมท่านชัยสุรนาถครับ
ครับผมมื้อนี้มาหยังนี่
พอมาซื้องัวคนครับตัวนี้ครับนี่ครับ
มาซื้องัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นนายห้อยนายห้อยซื้อเรียนว่าไงก่อน
ซื้อหมดครับ
นายห้อยมอดนะครับมอดนี่ซื้องัวแถวนี่บ่
มาไปเอาไปหาตัวแล้วครับที่นี่
อ๋ออยู่นี่คือมาขาประจำมองง่ายๆขาประจำเพิ่นนะครับซุมื้อนี่เว้าถึงราคางัวเป็นจังไดราคางัวอัปเดตเบิ่ง
ครับ แพงอยู่ครับ แต่ว่าจะเป็นงัวแม่จะแพงจะแพงอยู่
อ๋องัวแม่นี่แพงกว่า
ครับ
ครับเป็นงัวแม่รุ่นใดรุ่นสาวหรือว่ารุ่นแม่ให้ลูกแล้ว
รุ่นสาวแม่ลูกนี่ก็สิแพงอยู่
ครับผม
มันอยู่ที่ไอ้พวกสีงัวนำ
อ๋อสีใดขายดี
สีออกไอ้แดงสิครับ
สีแดงเนาะ
สีแดง
สีแดงเพิ่นขายดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องมือใหม่เลี้ยงงัวแบบใดเป็นถือที่ถือใจในหอยเอา
มันก็อยู่ที่ตรงงัวอ้วนงัวหยังนำ
ครับ
ครับมันก็งัวสมบูรณ์นำแน่
อ๋อ
มีราคาจอยหลายมันก็เลี้ยงยาก
จอยจอยแห้งกับบดี
บ่ดีครับ
นะครับ แต่ว่าขันงัวมีราคานี่ในหอยเพิ่นแนะนำว่าต้องเป็นงัวอ้วน
งัวอ้วน
นะครับ แล้วก็งัวแม่
ครับ
นะครับ ราคานี่ก็รู้สึกว่าเป็นจังไดเป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรบ่
พอใจพอใจ
พอใจอยู่เนาะ
ครับ
นะครับส่วนมากนี่ที่ในหอยซื้อหลักๆนี่ซื้อเป็นแบบใด
ผมจะเลี้ยงงัว6 เดือน 7 เดือนครับ
ก็เป็นรุ่นนี่ล่ะ
ผมซื้อไปขุนพวกนี้
อ๋ออยู่บ้านนี่เฮาเลี้ยงขุนเองบ่
ขุนเพื่อนครับ
อยู่ขุนคือกันเนาะโอกาสหน้าให้ผมไปยามบ่นี่
ได้ได้ครับ
เอาบ้านใดบ้านใดบอกพี่บอกน้องเพิ่น
บ้านนี้แหละครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
อ๋อบ้านซาดคือกันเนี่ย
บ้านกันเนี่ยครับ
บ้านซาดตำบลหนองไห้เนาะ
ครับ
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ก็คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วอยากขายงัวนี่ในห้อยนี่พ่อได้ไปซื้อให้เพิ่นบ่เขตนี่
ได้หมดครับ
เอาบอกเบอร์เพิ่นแน่นี่
เบอร์กับไอ้มันก็อย่างเนาะเบอร์เอาจะเอาเบอร์น้องสาวไงเนาะ
ครับผม
084
ครับ
563 63ไอ้65 3
ครับ อันนี้คือเบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรนะครับคันผู้ใดอยากขายงัวซื้อเบอร์ทุกงัวบ่
ซื้อเบิร์ดครับซื้อเบิร์ด
ซื้อเบอร์ทุกงัวเนาะ
ครับผม
นะครับกันผู้ใดราคาตรงกันนี่คือ
ตรงกันนี่คือไปเลย
ได้เลยนะครับ
ใจกันนะครับ
เขตสีเกตเท่านี้ล่ะ
พี่กับเท่าเนี่ยครับ
ครับคันผู้ใดอยากขายงัวให้ในหอยเพิ่นนะครับหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องราคานี่ได้บ่บ่ทันได้ขายแต่ว่าปรึกษาว่ามันสิเป็นจังไดนี่
ได้ได้ครับ
ได้เปิดเผยเบิดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เปิดเผยเบิดทุกอย่างนะครับโอกาสหน้าก็คงสิได้ไปเยี่ยมในหอยเพิ่นนะครับ ไปเยี่ยมฮอดคอกเพิ่นคือกันนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเลี้ยงงัวขุนคือกันนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปยามนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณหอยมอดครับ
ครับครับ
ครับครับ
โอเด ยนา โอเด้บ่าวพี่ชายเอ๋ย น้องนี่นะน้องนี่มาคอยอาย คือนกทาคอยโคก คานว่าโคกมีควงก็ควงคอยอายกามีเห็น เย็นทางเมือน้องนี่นา โอเด้ นา โอเด้บ่าวผู้ไทยเอ๋ย น้องนี่นะน้องนี่แนวน้ำเซอดอกกระเดอบันเคว ไอ้มีเลวตาตองบ้านใดกะแลงเป่า บ้านมีได้ผู้เก็บ บ้านมีได้ผู้ห้อยสิพาต้นเจ้าล้นเนือง